ไม่จบง่ายๆครับสำหรับกรณีของการใช้วิชาการกำมะลอของนายณัฐพลอ้างอิงเท็จนี่นะครับมีการพบหลักฐานของการกระทำที่นายณัฐพลเนี่ยอ้างว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้วนี่เพิ่มเติมและงานนี้ครับ ถือว่าเป็นการฉีกหน้าเป็นการหักหน้ามาตรฐานทางวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชนิดที่เรียกว่าถ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ดำเนินการอะไรมากไปกว่าที่ตัวเองได้ทำมาแล้วนั้นงานนี้ก็เหมือนกับว่าปล่อยให้โจรได้รับปริญญาไปเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Talk to Way นะครับในวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ก็ขอเอาประเด็นบังเอิญว่าเป็นประเด็นที่ผมก็ติดตามอยู่และเป็นประเด็นต่อเนื่อง อาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์นะครับแต่ก็ขอหยิบยกออกมาพูดเพราะมีความคืบหน้าล่าสุดเกิดขึ้นเรื่องของเรื่องก็คือกรณีที่มีการออกมาเปิดโปงถึงกระบวนการ ในการสร้าง ผลงานวิชาการแบบกำมะลอโดยใช้วิธีการอ้างอิงเป็นเท็จจากวิทยานิพนธ์มาปรากฏเป็นหนังสือ พิมพ์เผยแพร่ ขายสู่สาธารณชนแล้วให้ม็อบที่ต้องการต่อต้านสถาบันเนี่ยเอาไปเคลื่อนไหวเป็นข้อมูลเป็นแหล่งอ้างอิงโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีของนายณัฐพลใจจริง ที่ทำมาจากแปลงมาจากวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลใจจริงที่อาจารย์ชัยยันชัยพรได้ไป ค้นไปพบว่ามีการใช้วิธีการอ้างอิงข้อมูลที่ผิดพลาดและเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าที่จะปล่อยผ่านหรือไม่น่าที่จะละเลย ไปได้ในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ล่าสุดครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะครับนี่นะครับอาจารย์ชัยยันชัยพรที่ออกมาเปิดเผยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นคอลัมนิสต์เขียนคอลัมน์อยู่ในมติชนสุดสัปดาห์ด้วยครับจู่ๆก็ถูกปลดออกจากหนังสือมติชนสุดสัปดาห์ขณะที่คนที่ทำความผิดครับคือนายณัฐพลใจจริงที่ได้สารภาพด้วยนะครับว่าตัวเองได้ทำผิดกลับกลายเป็น คอลัมนิสต์หน้าใหม่ปรากฏชื่อเป็นคอลัมนิสต์ใหม่แทนอาจารย์ชัยยันชัยพรอยู่ในมติชนสุดสัปดาห์ครับเห็นไหมครับผมคงไม่ต้องอธิบายต่อนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นความชัดเจนในจุดยืนของมติชนของเครือมติชน อย่างไรในกรณีนี้คนทำถูกถูกปลดออกถูกไล่ออกจากการแสดงความคิดเห็นที่สุจริตคนที่ทำทุจริตกลับกลายมาเป็นคอลัมนิสต์ได้พื้นที่ในการเผยแผ่เผยแพร่ความคิด ที่ผิดๆของตัวเองต่อผ่านหน้าสื่อของตัวเองอ้าวเขาเลยมีการทำแบนเนอร์มาแซวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะเนี่ยเตรียมรับข้อมูลข่าวสารบิดเบือนได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศก็จะดูกันไปครับว่าชะตากรรมของมติชนนะครับนับจากนี้เนี่ย เมื่อไม่มี ถากูลบุญปานอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของปานบัวบุญปาน จะลงเอยเช่นไรในเมื่อจุดยืนชัดซะขนาดนี้อ่ะแต่มติชนก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสครับเพราะถือว่าเป็นสื่อผมก็บอกแล้วครับสื่อก็มีสิทธิ์จะเลือกข้างประเด็นคือเลือกกันแล้วก็ประกาศตนกันให้ชัดว่าอยู่ข้างไหนคนก็จะได้เลือกเสพให้ถูกคือผมไม่ได้มาทำเป็นก็เรียกว่ากระแดะนะฮะว่าแหมสื่อต้องเป็นกลางสื่อต้องไม่เลือกสื่อต้องไม่เลือกข้างสื่อต้องไม่มีอคติสื่อต้องมีจรรยาบรรณไม่มีแล้วฮะผมเองก็ไม่ใช่สื่อนะครับฉะนั้นผมก็เลือกข้างของผม นะฮะท่านจะคิดว่าข้อมูลของผมที่พูดไปมีประเด็นเป็นประโยชน์กับท่านผมก็ขอบคุณด้วยครับ ข้อมูลด้านอื่นผมก็อ่านครับไม่ใช่ไม่อ่านผมก็เชื่อหมายอาจารย์ชัยยันครับถ้าคุณตั้งสมมติฐานนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยนู่นนี่นั่นทำได้ครับแต่ต้องเอาหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันมาอ้างอิงแล้วก็ ไม่ไปบิดเบือน ไปสร้างเรื่องไปแต่งนิยายขึ้นมานั่นว่ากันไปฉะนั้นมติชนจะไปสนับสนุนคุณณัฐพลก็เรื่องของมติชนครับชาวบ้านเขาเห็นนะครับนะคนดีมาสนับสนุนไปสนับสนุนคนไม่ดีเขาก็จะสนับสนุนคุณเองแหละครับจะสนับสนุนแบบใดก็เดี๋ยวเขามาว่ากันนะฮะคนไม่ได้โง่ครับคนไทยก็ไม่ได้โง่แต่สิ่งที่น่าอึดอัดขับข้องใจมากกว่าเครือมติชนก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ท่าทีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยออกมาเนี่ยถือว่า ฟังแล้วก็เหนื่อยนะครับดูออกมาตอนแรกก็ดูเหมือนจะคึกคักฮึดฮัดแต่ปรากฏออกมาก็ทำได้ก็คือออกมาแถลงเป็นอินโฟกราฟิกสองแผ่นแล้วก็บอกว่าได้แจ้งเตือนไปแล้วให้มีการระงับการเผยแพร่ข้อมูลจากวิทยานิพนธ์ที่ไม่ถูกต้องอ้าวแล้วไม่ทำหาอะไรเลย โทษนะครับต้องพูดแบบนี้ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้นอ้าวแล้วข้อมูลที่ผิดพลาดไปแล้วแล้วสิ่งที่เกิดความเข้าใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกิดขึ้นไปแล้วแล้วการที่มีคนออกมาบอกว่ากรณีการอ้างอิงที่เป็นเท็จแบบนี้เนี่ยของนายณัฐพลเนี่ยเข้าข่ายการทำความผิดหรือผิดจริยธรรมทางวิชาการอย่างร้ายแรงไม่ต่างจากการลอกคัดลอกผลงานก็เคยมีกรณีที่มีการคัดลอกผลงานแล้วจุฬาลงกรณ์ปลดริบปริญญาคืนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วคนที่โดนก็เป็นคนที่ถือว่ามีตำแหน่งแห่งที่ใหญ่โตด้วยไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่ชาวบ้านชาวช่อง ก็ยังทำได้ถามว่าทำไมกรณีนายณัฐพลที่มีความผิดในกระทงคล้ายๆกันแต่ความรุนแรงเท่ากันทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงได้แค่ส่งหนังสือเอกสารเพื่อ บอกย้ำแจ้งเตือนว่าอย่าเผยแพร่นะอย่าเผยแพร่นะ ทำไมถึงไม่ริบปริญญาของนายณัฐพล ถามว่าทำไมต้องริบครับก็มีพวกนี้ออกว่าก็เขาแก้ให้แล้วมึงจะมาเอาอะไรกับพวกกูอีกไอ้สถาบันทิศทางไทยอาจารย์ชัยยันกูแก้ไปแล้วมันบอกแบบนี้ ไอ้ฟ้าเดียวกันก็บอกนี้ผมบอก โทษนะครับแก้ดิอาจารย์ชัยยันพูดถึงกรณีที่มีการใส่ร้ายว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยไปเข้านั่ง ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วประเด็นนั้นฟ้าเดียวกันออกมา โต้แย้งว่าแก้ไปแล้วโอเคครับ เรื่องนั้นแก้ไปแล้ว ประเด็นก็คือว่า มันไม่ได้มีที่ผิดที่เดียวมันมีที่ผิดที่อื่นอีกแล้วมันยังไม่ได้แก้แล้วมันยังได้รับการเผยแพร่อยู่เฮ้ยคุณจะไม่ทำอะไรกับไอ้สำนักพิมพ์ที่มัน เอาข้อมูลที่ผิดพลาดจากผลของการไร้มาตรฐานทางวิชาการเนี่ยไปเผยแพร่เนี่ยผมไม่คิดทำอะไรเลยเลยครับผมถามเถอะเอาผมเอามาพูดเป็นครั้งที่สองเกี่ยวกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือกรณีไปใส่ร้ายสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีกับท่านจุลจักรพงศ์ว่าคิดจะแย่งราชบัลลังก์แบบเดียวกันเป๊ะครับท่านผู้ชม ใช้หลักฐานใช้เอกสารอ้างอิงตัวเดียวกันด้วยซ้ำ คือจาก National Archive ของอเมริกา แล้วก็เอามา ตีความเองแบบที่ไม่ปรากฏไอ้ข้อความนี้อยู่ในเอกสารชั้นต้นที่ตัวเองเอามาอ้างเลยนั่นเรื่องหนึ่ง นั่นคือดอกที่สองซึ่งไม่ได้แก้ในวิทยานิพนธ์ก็ไม่ได้แก้ในขุนศึกก็ไม่ได้แก้อ้าววันนี้มาอีกครับดอกที่สามครับไปพบอีกครับว่าหนังสือของนายณัฐพลทั้งวิทยานิพนธ์ ทั้ง หนังสือที่พิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยขุนศึกเนี่ย ใส่ร้ายกรมพระยาชัยนาท ว่ารีบกุลีกุจอเซ็นรับรองรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ นี่นะครับแล้วก็มีการอ้างอิงไป ถึงสองเอกสารเอกสารอันที่หนึ่งเป็นเอกสารที่อ้างอิงไปถึงคำกล่าวของ ทูตคนหนึ่งที่ชื่อสแตนตันแต่เมื่อไปดูคำกล่าวของทูตสแตนตันเนี่ยก็พบว่ากรมพระยาชัยนาทเพียงแค่บอกกับทูตสแตนตันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่นำไปสู่การนองเลือดนั้นดูจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมของประเทศชาติแล้วเพราะการนองเลือดคือสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่งต่อ พวกเราในฐานะพุทธศาสนิกชนกรมพระยาชัยนาทไปพูดกับทูตสแตนตันแค่นี้ครับแต่ณัฐพลเอาไปเขียนว่านี่มีการกุลีกุจอที่จะเซ็นรับรองรัฐประหาร โดยกรมพระยาชัยนาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อ่านั่นคือหลักฐานชิ้นที่หนึ่งนี่การอ้างอิงชิ้นที่หนึ่งที่ผิดพลาดชิ้นที่สองครับอีนี่แหละครับที่แหกไม่รู้ยิ่งกว่าแหกตรงไหนนะครับอ้างอิงหนังสือนะครับของสุธาชัย ยิ้มประเสริฐสุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับเขียนไว้ในหนังสือว่าหม่อมเจ้าจักรพันธ์เป็นผู้มีส่วนทำให้รัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์สมบูรณ์ขึ้นด้วยการนำหลวงกาดสงครามซึ่งเป็นบุตรเขยไปพบกับกรมขุนชัยนาทตอนตีหนึ่งของเช้าวันนั้นเพื่อให้ลงนามรัฐธรรมนูญ ชั่วคราวตรงนี้สำคัญยังไงครับ มันก็คือแปลว่าส่งคนไปกดดันครับส่งคนไปกดดัน ให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยรีบลงนามรับรองการรัฐประหารและท่านผู้ชมดูดิครับกับการเขียนว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้นลงนามรับรองอย่างแข็งขันเนี่ยมัน เรื่องเดียวกันไหมถ้าลงนามรับรองอย่างแข็งขันก็ไม่ต้องมีใครไปกดดันครับ รัฐประหารปั๊บ มาปุ๊บเซ็นปุ๊บแต่นี่ไม่ใช่ครับมีการส่งคนไปกดดันให้ตอนตีหนึ่งด้วยเอาสิเห็นไหมครับว่าการลงนามนั้นไม่ได้เป็นการลงนามอย่างแข็งขันตามหลักฐานที่อ้างมานะครับแล้วมีการกดดันให้ลงนามด้วย แต่ณัฐพลเอามาเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งเฮ้ยอ่ะที่ผมถอนหายใจไม่ใช่อะไรครับ เพราะคนที่ณัฐพลอ้างเอามาในที่นี้นะครับท่านผู้ชมคือสุธาชัยยิ้มประเสริฐเนี่ยนะครับคือเป็นกรรมการสอบวิทยานิพนธ์เล่มนี้ของนายณัฐพลด้วยครับนี่ครับท่านผู้ชมอีตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันยิ่งเละตุ้มเป๊ะแหกไม่รู้จะไปแหกที่ไหนครับอ้างอิงหนังสือของกรรมการที่สอบแล้วเป็นการอ้างอิงที่ผิดแต่กรรมการที่สอบกลับไม่ว่าอะไรไม่ท้วงติงอะไรทั้งทั้งที่เป็นการเอาหนังสือที่ตัวเองเขียนไปอ้างอิงไม่ชิบหายตรงนี้ไปชิบหายตรงไหนครับผมบอกให้ครับท่านผู้ชมเพราะตัวเองเขียนหนังสือนี่เองท่านอ้างอิงผิดเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เขียนอย่างนี้คุณไปแก้มาใหม่มันเป็นกระบวนการสอบเป็นมาตรฐานของการสอบวิทยานิพนธ์ที่เข้มงวดสำหรับปริญญาเอกแล้วโทษนะครับวิทยานิพนธ์ของณัฐพลจริงใจนะครับสอบออกมาแล้วได้เกรดดีเยี่ยมครับโถถ้าวิทยานิพนธ์แบบนี้สอบมาได้เกรดดีเยี่ยมก็แสดงว่ามันเละตุ้มเป๊ะนะครับตั้งแต่อาจารย์ที่ปรึกษาซึ่งไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ดูมาถึงกรรมการสอบซึ่งก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ดูคำถามก็คือว่าอ้าวอะไรคือมาตรฐานทางวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอะไรครับที่ทำให้เป็นการตรวจและวัดออกมาว่านี่คือวิทยานิพนธ์ที่ดีเยี่ยมเห็นไหมครับโอ้ยเหนื่อยครับไม่พอครับเอาไหนๆมาแล้วก็เอาให้จบนะฮะยังมีการนะครับเอกสารอีกชิ้นหนึ่งอีนี่นะครับเป็นรายงานของสถานทูตสหรัฐนะครับณัฐพลที่อ้างถึงในจุดอื่นแต่จงใจจะไม่กล่าวถึงข้อความที่กรมพระยาชัยนาทเปิดเผยอย่างชัดเจนกับทูตสแตนตันว่าทรงอยู่ภายใต้แรงกดดันจากคณะรัฐประหารให้ต้องทำสิ่งที่ป่าเถื่อนและไม่มีกฎหมายรับรอง อ้าวนี่นะครับท่านผู้ชมทำไมผมพูดแรงครับต้องบอกนะครับผมก็จบมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในด้านหนึ่งผมก็รู้สึกว่าผมไม่ลืมนะครับ พระคุณของ รัชกาลที่ห้าพระคุณของรัชกาลที่หกพระคุณของครูบาอาจารย์ทุกคนที่ได้สั่งสอนให้ผมเนี่ยมีความรู้มาจนถึงวันนี้เนี่ย แล้วผมก็เชื่อครับว่าหลายคนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับยังทำหน้าที่ของตนเองอย่างสุจริต ไม่ว่าท่านจะมีความคิดไปในทางใดก็ตามครับแต่ผมทนไม่ได้ครับกับการที่จะยอมเห็นความอุบาทชาติชั่วทางวิชาการแบบนี้ปรากฏขึ้น ในมหาวิทยาลัยที่ผมถือว่ามีส่วนในการทำให้ผมได้กำเนิดขึ้นมาในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความคิดต่างๆเอานะครับถ้าท่านไม่ทำอะไรผมก็จะไม่จบเหมือนกันครับบอกง่ายๆก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันไปได้ขนาดไหนนะครับแต่เรื่องนี้ผมก็จะไม่หยุดครับแล้วก็จะว่ากันไปนะครับไม่รู้จะถึงครูอังคณาหรือเปล่าถ้าจะให้ถึงก็ต้องถึงกันแล้วครับนะฮะไม่ได้ครับไม่งั้นนะครับชื่อเสียง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมาเท่าไหร่ก็ถูกคนคนเดียวถูกกลุ่มคนกลุ่มเดียวที่มีความคิดจงเกลียดจงชังใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ใช้จุฬาลงกรณ์มาเป็นเครื่องมือชุบตัวชุบตนของตนเองสร้างวิชาการเป็นเท็จ แต่งนิยายทางวิชาการขึ้นมาหลอกลวงชาวบ้านให้ม็อบออกไปเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านสถาบันผมขอเรียนไปถึงศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับถ้าท่านยังรักมหาวิทยาลัยอยู่ต้องช่วยกันครับเรื่องนี้อย่าปล่อยให้คนเลวๆไม่กี่คนมาทำให้จุฬาลงกรณ์เสียชื่อเสียงครับไม่อยากให้ใครเอาไปพูดครับว่าเรื่องนี้ถ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่ดำเนินการอะไรซึ่งจริงๆนะครับผมก็คิดแบบคิดแบบนั้นนี่มันเท่ากับการปล่อยให้โจรได้รับปริญญานะครับถ้าไม่ทำอะไรกับโจรนะครับจุฬาลงกรณ์นั่นแหละครับจะเป็นฝ่ายที่เสียหายอย่างไม่มีทางแก้กลับคืนมาได้ซะเองครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย